เวลาที่ลูกค้าได้รับแว่นใหม่ไปแล้ว มีค่าสายตาณปัจจุบันอัปเดตเรียบร้อยแล้ว แล้วรู้สึกว่าวันวันนึงอยากจะลองกลับไปใช้แว่นเดิมสลับดูบ้างเนี่ย มันมีผลเสียยังไงบ้างไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับว่าแว่นเดิมกับแว่นอันใหม่ค่าสายตาตรงกันไหม
อืม
นะครับ คุณภาพแว่นเหมือนกันเป๊ะไหม
ค่ะ
ถ้าคุณภาพเหมือนกันไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดค่าสายตาไม่ตรง คุณภาพของเลนส์คุณภาพของแว่นไม่เท่ากัน ก็จะมีผลต่อคุณภาพการมองเห็น คุณภาพการทำงานของสมอง แล้วก็คุณภาพชีวิต
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีแว่นที่สบายที่สุด กับแว่นอันที่สบายน้อย เราไม่ควรใส่สลับไปสลับมา
อืมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการทำร้ายคุณภาพชีวิตของตัวเราเอง ครับ
ค่ะ และที่อาจารย์บอกว่าค่าสายตามันไม่เท่ากันเนี่ย สมมุตินะคะ ดิฟดิฟหรือว่าแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ที่พอจะรับได้คะอาจารย์
ปกติต่างกันแค่ ยี่สิบห้า ก็รับก็ไม่ควรละครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยที่เข้ามาที่ ISOPTIK เนี่ยผมตกใจมาก ใส่แว่นผิดกำลังเลนส์ปัจจุบันเนี่ยค่าสายตาปัจจุบันกับแว่นที่ใส่อยู่เนี่ยต่างกันเป็นร้อย นั่นหมายความว่าเขาจะต้องฝืนเพ่งหนักมาก
ค่ะ
แล้วก็เหนื่อย เรายอมเสียเวลา สาม ชั่วโมงเข้ามาวิเคราะห์ระบบการมองเห็นที่ ISOPTIK ให้ได้ค่าสายตาที่ถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำนะครับ เสียค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทแค่ครั้งเดียว ก็สามารถที่จะตรวจได้ปีละครั้ง
ค่ะ
ทาง ISOPTIK จะดูแลสายตาของท่านให้มีคุณภาพการมองเห็นชัดทุกระยะในระดับสูงสุดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ
ค่ะ รวมทั้งที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK เรามีจักษุแพทย์คอยดูแลสุขภาพดวงตาของลูกค้าด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เรามีจักษุแพทย์ประจำครับ
ค่ะ ก็จะดูแลในอาการเบื้องต้นเนอะ อย่างเช่นมีตาแห้งหรือไม่นะคะ ต้อกระจกประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็มีต้อหินโรคเกี่ยวกับจอประสาทตา จอประสาทตาบวม เราเน้นเชิงป้องกันที่ ISOPTIK เนี่ยเราจะไม่รอลูกค้าเราเนี่ยสูญเสียการมองเห็นหรือเริ่มสูญเสียการมองเห็น หรือ มีโรคตาที่ เกิดขึ้นแล้วปล่อยไว้นาน แล้วค่อยมาเริ่มรักษาเราไม่ทำอย่างนั้นที่ ISOPTIK เราตรวจก่อนเป็น นะครับ เราจะพยายามให้ลูกค้าของ ISOPTIK ทุกท่านเนี่ย ได้ตรวจกับจักษุแพทย์ของ ISOPTIK เนี่ยอย่างน้อยปีละครั้งเพื่อเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดโรคตาใดๆอันจะนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นหรือโรคตาที่ทำให้คุณภาพการมองเห็นลดลงครับ
ครั้ง ค่ะ ก็คือที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK เราดูแลทั้งสุขภาพสายตานะคะของลูกค้ารวมทั้งคุณภาพการมองเห็นด้วยทั้งสองอย่างพร้อมกันนะคะ ยังไงถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK นะคะ เปิดทุกวันพุธจนถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หนึ่งทุ่มตรงค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ